สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการชำต้นนะครับ ต้นที่เป็นต้นกล้านะครับ แล้วก็ชำลงถุงดำนะครับ นี่ที่ชำลงไปแบบนี้นะครับ เรามาดูวิธีการทำกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับก็คือดินนะครับ ดินก็จะเป็นดินที่ผสมก็อย่างที่ผมทำคลิปให้ดูคลิปหน้านี้นะครับ ก็ทำให้เห็นกันไปแล้วนะครับ จะเป็นดิน อ่าหน้าดินนะครับ ผสมกับตัวขี้วัวนะครับ ผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็จะใช้ก็ถุงดำนะครับ เบอร์ก็ตามขนาดที่เราจะเลือกนะครับ ก็แต่ตามนี้นะครับ แล้วก็ส่วนต้นกล้านะครับ ต้นกล้าผมก็จะไว้ในถาดหลุมนะครับ จะไม่แยกจากถาดเพาะนะครับ ถ้าแยกจากถาดเพาะต้นมันก็จะโตช้าอย่างที่ทำคลิปก่อนไปก่อนๆให้ทุกท่านดูนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็คืออย่างแรกก็เอาดินใส่ถุงไว้นะครับ ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าใส่ได้ประมาณนี้นะครับ ใส่ดินแล้วนะก็เราก็กดไปเป็นรูแบบนี้เลย นะครับ ง่ายๆนะครับ แยกใส่ ถุงชำนะครับ แล้วก็เอาต้นกล้าออกมานะครับ แล้วก็ บีบๆตรงตูดมันก่อนนะครับ ตูดก้นนะครับ บีบๆนิดหน่อยนะครับ ให้มันมีความอ่าดินขยายตัวแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ นี่เลยครับข้อดีของการที่ เราเอาต้นใส่ถาดหลุมนะครับ ก็จะได้มาแบบนี้เลย ค่อนข้างสวยนะครับ รากเดินเยอะแล้วด้วยนะครับ ต้นสูงประมาณสิบกว่าเซนนะครับผม โดยประมาณนะทุกคน มาได้มาแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีน้ำมีอะไรก็จุ่มได้นะครับ แต่ว่าผมไม่จุ่มเดี๋ยวพิษมดมันจะหลุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะรดน้ำทีหลังอีกทีนะครับ เราก็วางลงไปเลยนะครับ วางไปแบบนี้เลย ก็กดให้มันเป็นรูไว้ก่อนนะครับ เพื่อล็อกให้ต้นกล้าอยู่กับที่ได้นะครับ แล้วก็ยกมาแล้วก็ใส่ไปเลยครับ นี่เมื่อเราใส่ได้แล้วก็เป็นประมาณนี้นะทุกคน นี่ ทีนี้ก็เอาดินนะครับ ไปถมข้างๆนะครับ ง่ายมากนะครับ การเอาต้นกล้าลงถุงชำนะครับ ใครๆก็ทำได้ครับ เด็กยังทำได้เลยครับ ก็ชำไปครับ ง่ายๆครับ เด็กอนุบาลยังทำได้เลย แต่ว่าสิ่งที่ไม่ง่ายก็คือการเลี้ยงต้นกล้ามาให้โตเท่านี้ ประมาณสองเดือนครึ่งนะครับ อันเนี้ยสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนนะครับ เนี่ย กว่าจะได้หนึ่งต้นเนี่ยไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ การที่เราจะเลี้ยงให้ได้อย่างเงี้ย ผมก็จะเกลี่ยให้ดินเสมอกันนะครับ อันถ้าเกิดว่ามันเหลือนะครับ เราก็เอาออกหรือว่าเรายัดลงข้างๆไปก็ได้นะครับ เรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ได้แล้วครับหนึ่งต้นเสร็จง่ายๆสมบูรณ์แบบนะครับ เห็นไหม ง่ายมากนะครับ นี่เลย ก็รูปสู่รูปทรงปกตินะครับ แต่ว่าผมทำต้นเอียงไปหน่อยประตูนดู ต้นเอียงนะครับเราต้องงัดให้มันกลับมาฝั่งนี้นะ เราก็ใช้วิธีก็คือการกดนะครับ แต่ต้นเอียงก็ไม่น่าเป็นอะไรนะทุกคน อย่าไปทำมันแรงมากเดี๋ยวต้นหักเอียงก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวต้นมันก็จะตั้งตรงอัตโนมัติของมันเองนะครับ นี่เลย ใบก็สวยนะครับ อันนี้เป็น เมล็ดของก้านแดงนะครับแล้วก็เหรียญทองก็ยังมีนะครับอีกถาดหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับง่ายๆมากนะครับใครๆก็ทำได้นะครับมีลูกมีหลานก็ทำได้เหมือนกันนะครับลองนำไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆสาระความรู้ดีๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ